มาต่อจ้ากะเมื่อกี้นี่เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยฝนตกจ้าพายุ โนอึลนี่แหละจ้ากะตกขึ้นมาเสมอจันกะได้ทำการอ่าหยุดการถ่ายทำไปชั่วคราวจ้าเพราะว่ากะเพราะว่ามันทำให้เฮาเปียกฝน ก็จะได้เบิ่งว่าต้นเขาต้นน้ำสวยงาม อารามต้าจ้าเขาบ้านเฮาโอ้ยเขาสวยเขามาดิแปรรูปไปเป็นสินค้าแล้วก็ เอามาหุง อร่อยมากๆฝรั่งบอกว่าโอ้ โอ้ amazing <laughs> เพราะว่ามันแซ่บหลายเด้จ้า very good ว่าจังซั่น อ่า แซ่บหลายเด้อโชคดีที่บ้านเสมอจันทร์มีป่าติดกับหมู่บ้านสนุกสนานมากเพราะว่าเฮาเหนือล่าเฮาเข้าป่าป่ามีอีหยังหลายๆอย่างมีมันมีผลไม้ มีอ่าหน่อไม้ มีกิจกรรมทำต่างๆเด็กเล็กเด็กน้อยพวกก็มีความฉลาดเพราะว่าปัจจุบันติดแม่น้ำบ่ใต้น้ำไม่ง่ายจ้าเพราะว่าเด็กน้อยลอยน้ำได้อย่างง่ายได้จ้า คอยกับม้วนม้วนม้วนก็ไม่ได้ทางนี่ทางนี่ไปไกลไกลพุ่นจะไปจนว่าทะลุไปถึงอ่าท่าตุ้มเลยแหละจ้ะเป็นป่าไปเรื่อยๆจ้ะเนี่ยนะจ้าเป็นท้องหน้าท้องเขาที่ว่าเพิ่นอยู่ติดริมแม่น้ำมูลเพิ่นมีน้ำเพิ่นก็ทำได้อย่าง พึงพอใจของเพิ่นเองเพิ่นปลื้มใจนี่เขานี่คอยกะไว้ว่าก็น่าสิได้ประมาณสัก โอ้ย สี่สิบห้าสิบกระสอบพุ่นนั่นล่ะจ้าเพราะว่างามตอนนี้ก็มีน้ำเข้ามาแล้ว ฝนก็เริ่มตกเข้ามาเรื่อยๆจ้าพายุโนอึลนี่มาแล้วนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี่ยนมาเรื่อยๆเด้อจ้ามาเปียกข่อยแหน่จักหน่อยหนึงเพราะว่าเลี่ยนอยู่นี่ จ้าฝนก็ตกลงมาก็ดีใจหลายแต่ว่าน้ำมูลนี่ก็ต้องการให้น้ำเต็มที่ก็ต้องประมาณว่าจากสามมื้อสามคืนนั่นแหละจ้าแม่น้ำสายนี่ที่ข่อยเว้าให้ฟังกันแหละจ้าเมื่อคืนก็ได้เบิ่งมิสแกรนด์ก็ได้จังหวัดอ่า ละนองจ้าก็ขอแสดงความยินดีนำเพิ่นนำเพิ่นก็เป็นนางงามผิวสีข่อยก็เบิ่งจนฮอดห้าหกทุ่มมาจ้าพอข่อยก็ได้พอก็ได้มาเฮ็ดแบบหัวหัวเพิ่นเบิ่งคือกันจ้าแบบว่าคลายเครียดม่วนๆจ้า เย้ <laughs> โอ้ยม่วนหลายกับแม่น้ำม่วนสายนี่ก็มีความสุขหลายจ้าเพราะว่ามันเป็นแหล่งรวบรวมเป็นแหล่งฟอกอากาศเป็นสิ่งต่างๆให้กับคนแถวนี้ที่ได้มีความสุขกันในป่าในนั้นยังมีอีกหลายหลายอย่างจ้าบ่แม่นว่ามีแค่ที่เว้าไปเมื่อกี้ ในนั้นสิมีอุ้มให้นอนพักผ่อนแล้วก็สิมีอ่าหนองน้ำป่าโบราณมีบักกะดันก็มีจ้าบักดันบักดันนี่เอามานี่เอามาดองนี่แซ่บแซ่บคันว่าตำป่นปลาทูนี่เอามาย่างไฟ แล้วก็มาตำใส่กับป่นปลาทูโอ้ยเว้าลำน้ำลายไหลจ้าแซ่บแห้งหลายบักดัน มีมันขุดมันมีหลายสิ่งหลายอย่างก็ถือว่าเป็นป่าใดแต่ว่าคันว่าน้ำท่วมนี่ แบบนี้เต็มเลยจ้านี่ตรงนี้เต็มเลยน้ำนี่ เต็ม จนล้นเลยจ้าน้ำนี่สิล้น ตรงสถานที่นั่นก็สิ ไปเรื่อยๆก็สิไปออกไอ ถึงท่าตุ้มจากสถานที่ตรงนั้นได้จ้าที่ไปเรื่อยๆนั่นก็สิเป็น เอิ้นว่าเขื่อนย่างบ้านตาหลงจ้า สถานที่ตรงนั้นก็สิเป็นป่าใหญ่อีกจ้าไปตรงนั้นก็สิไปทางอ่าท่าตุ้มไปทางป่าเป็นขนาดเป็นพันไร่ของทางบ้านหินเหล็กไฟนะจ้าป่าเอิ้นว่าสมัยตะกี้เอิ้นว่า ดงพญาเย็นจ้ามันสิไหลเข้ากันไปเรื่อยๆป่านี่สิไหลมาจะสิละจ้าไหลเข้าไปจะว่าหอดโคราชจนไปหอดเขาใหญ่จ้ามาเจ้ยแล้วจ้า มาพ่อยแล้วผลไม้ปลากินแล้วไม่ตายจ้า โอ้ยตอนนี้ก็มีคนมากินหลายแล้วแต่ข่อยน้ำร่องมาแรกๆนี่ นี่จ้านี่ผลไม้อันนี้แซ่บๆเนี่ยสิเป็นแบบนี้เลยจ้านี่ อืม อร่อยอร่อยแซ่บๆดีจ้าบ้านนอกเฮามีอะไรที่กินเอ่อแซ่บหลายจ้า ผลไม้นี่ก็ แซ่บได้จ้าเนี่ย เดี๋ยวลองแล้วก็ติดใจอยู่จ้าแต่ไม่เกลือพริกมานี่สิแซ่บหลายตอนนี้ก็เสมอจันกับมาอยู่ริมแม่น้ำมูล แต่ว่าปลอดภัยหายห่วงเพราะว่าน้ำมูลนี่บ่มีแข่แน่นอนจ้าเพราะว่าแข่เนี่ยจะมาสิงับคนจังข่อยนี่มานั่งริมน้ำแม่นบ่พักเอาขาย้อนลงกันสิ มันก็สิ มุดมามุดมาพอจะอยู่ไกลมันก็สิกระโดดเข้ามา กัดเอาเลยจ้าแล้วก็ดึงลงไปก็เสียชีวิตยังไงได้ มันบ่คือจังหนังเรื่องไอ้ชาละวันเด้อจ้าลงไปในแม่น้ำแล้วก็ลงไปซอยได้ข่อยก็เป็นสาวงามแต่จะหาไก่ทองไปได้มาซอยข่อยได้จ้าข่อยก็ต้องทำใจเพราะก็ต้องระมัดระวังไว้สถานที่ต่างๆต้อง save save ตัวเจ้าของไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดมาข่อยก็สิบ่ได้ทำคลิปต่อก็คือก็สิได้เสียชีวิตนั่นแหละจ้า ก็มีความสุขก็มื้อนี้ก็สนุกสนานกันไปจ้ามาเบิ่งบรรยากาศหลังจากพายุอ่า โนอึลได้พัดผ่านเข้ามาว่าระดับน้ำสิเป็นจะได้น้ำก็ยังบ่ได้ขึ้นหลายเด้อจ้าน้ำก็ยังคืออยู่เป็นแบบว่าอยู่คือเก่าเพราะว่า ฝนหลังจากฝนตกลงมาแห้ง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 มันก็ซึมลงดินก่อนพอได้ซึมลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วขันมันหล่นนี่หลีมันจังสิไหลตามซอกซอยตามคลองตามร่องน้ำมาลงน้ำมูลนะจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าดินเริ่มอยู่น้ำแล้วจ้าถ้าพายุซัดลงมาอีกนี่ก็คือว่าสิ น้ำมูลก็สิขึ้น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 เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ชาวนาหรือว่าเกษตรกรชาวไร่เพิ่นก็ มีความสุขแล้วเพราะว่าเพิ่นได้อ่า ปลื้มใจน้ำก็คือว่าได้เกี่ยวข้าวชั่วปีนี้จ้ามื้อนี้ก็ พบกับเสมอจันทร์ happy เรื่องราวต่างๆกันไปก็คลิปใหม่เจอกันให้มีความสุข happy แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันให้มีความทุกข์น้อยกว่าความสุขให้มีความสุขหลายกว่าความทุกข์นะจ้าสวัสดีจ้า